พระกฐินต่อเนื่องนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สี่ครับ และท่านก็ยังปรารภกับท่านครูบากสิพัฒน์ว่า จะทำนุบำรุง และเป็นเจ้าภาพผ้ากฐินน้อมถวายในอารามนี้ นะครับ ในปีต่อต่อไป สาธุ ถวายบาตรถวายอัฐบริขารแล้ว
เดี๋ยวข้างบนทางจอมทองให้เสร็จก่อน
กับคุณพงษ์พิพัฒน์ถวายบาตรถวายตลับบัตรให้พระครูบาหมดเลยนะครับ บริขารถวายเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับขอเจ้าหน้าที่รับด้านหลังด้วยนะครับ บางทีพื้นที่อาจจะไม่เพียงพอ ขอ คุณพ่อ
แล้วคณะศรัทธานั่งลงเพื่อที่จะได้ประเคนถวายพระสงฆ์เบื้องหน้าของตน ใจเย็นๆนะไม่ต้อง
นะคะ ก็ขอเรียนเชิญเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นั่งอยู่แต่ละที่แต่ละที่